สวัสดีครับ หนึ่งในคุณสมบัติที่ทำให้การใช้งานสมาร์ทโฟนทำได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น นั่นคือการแตะหรือเคาะด้านหลังของตัวเครื่อง 2 ครั้งหรือ 3 ครั้ง เพื่อสั่งงานต่างๆ ได้ตามที่เราต้องการครับ เช่น เปิดแอปที่ใช้งานบ่อยๆ จับภาพหน้าจอ หรือเปิดรายการแอปที่เราเปิดใช้งานอยู่ ซึ่งคุณสมบัตินี้มีให้ใช้บน iPhone และบน Google Pixel และตอนนี้ Samsung ก็ให้เราเลือกเพิ่มคุณสมบัตินี้มาให้ใช้งานได้ง่ายๆ ทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ ก่อนอื่นมีเรื่องสำคัญที่เพื่อนๆต้องทราบก่อนครับ ตามปกติการจะเปิดใช้งานคุณสมบัติการแตะด้านหลังเครื่องหรือเคาะด้านหลังเครื่องเพื่อสั่งงานนี้ จะต้องทำผ่านแอป Good Lock และติดตั้งส่วนประกอบเพิ่มเติมหรือโมดูลที่ชื่อ RigiStar เพิ่มเข้าไปครับ แต่ปัญหาก็คือแอป Good Lock ในตอนนี้ Samsung ยังไม่เปิดให้รองรับในประเทศไทยทำให้เราไม่สามารถหาแอปนี้จาก Galaxy Store ไม่เจอ ในไทยไม่มีให้ใช้ครับ ไม่รู้สาเหตุว่าทำไม Samsung ไม่เปิดให้รองรับในประเทศไทยครับ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะเราสามารถใช้งาน RigiStar ผ่านแอป Fine Lock ซึ่งเป็นแอปที่สามารถติดตั้งผ่าน Google Play Store แล้วดาวน์โหลดโมดูล RigiStar จากอินเทอร์เน็ต มาใช้งานร่วมกันได้ฟรีเลยครับ ซึ่งวิธีการก็ง่ายมากๆ ทำเองได้ ที่สำคัญ RigiStar ไม่ได้มีแค่คุณสมบัติการแตะหรือเคาะด้านหลังเครื่องเพื่อสั่งงาน แต่ยังมีฟีเจอร์อื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบ เช่น การตั้งค่าปุ่มด้านข้างของตัวเครื่องเพื่อสั่งงานที่เราต้องการ การปรับแต่งเมนูการตั้งค่าของระบบ เพื่อซ่อนอีเมล หรือเมนูไหนที่เราใช้บ่อยๆ สามารถย้ายมาอยู่ด้านบนแทนได้เลยครับ ทำให้การใช้งานง่ายขึ้นสะดวกขึ้นรวดเร็วยิ่งกว่าเดิมครับ พูดได้ว่า RigiStar เป็นหนึ่งในโมดูลที่มีประโยชน์และน่าใช้มากๆ อยากให้ Samsung เพิ่มเข้าไปใน One UI เลยครับ เราไปดูวิธีการติดตั้งและใช้งานง่ายๆกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเปิดแอป Google Play Store แล้วดาวน์โหลดแอปชื่อ Fine Lock แอปนี้แจกให้ใช้งานฟรี ออกแบบมาเพื่อเรียกใช้โมดูลของ Samsung Good Lock สำหรับผู้ใช้สมาร์ทโฟนจาก Samsung ในประเทศที่ไม่รองรับ Good Lock ในตอนนี้สามารถใช้ Fine Lock แทนได้ครับ ลิงก์ในการดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิป เมื่อติดตั้งแอป Fine Lock เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดไฟล์ในการติดตั้งโมดูล RigiStar ซึ่งเป็นไฟล์ APK หรือที่ย่อมาจาก Android Package ซึ่งเป็นไฟล์ในการติดตั้งแอปต่างๆ นั่นเองครับ โดยสามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บต่างๆ เช่น APK Miller เมื่อเปิดเข้าไปที่หน้าเว็บ ให้พิมพ์ค้นหา RigiStar เมื่อพบแล้วให้แตะเลือก จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไป แตะดาวน์โหลด APK ในหน้าจอการแจ้งเตือนที่แสดงขึ้นมา ให้แตะดาวน์โหลดต่อไป เมื่อดาวน์โหลดเสร็จ ในกรอบการแจ้งเตือนชั่วคราวที่แสดงขึ้นมาด้านบน ให้เพื่อนๆแตะคำสั่งเปิด แต่ถ้าแตะไม่ทันกรอบนี้หายไปก่อนไม่ต้องตกใจครับ ให้แตะปุ่มรูปจุด 3 จุดด้านบน ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะดาวน์โหลด แล้วแตะบนไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาครับ ถ้าแอป Google Chrome แสดงกรอบการแจ้งเตือนขึ้นมา แสดงว่าเพื่อนๆยังไม่เคยเปิดอนุญาตการติดตั้งแอปจากแหล่งที่มาภายนอก ติดตั้งจาก Google Chrome ให้แตะการตั้งค่า ในการตั้งค่าติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักที่แสดงขึ้นมา ให้แตะเปิดสวิตช์ในส่วนของแอป Chrome ได้เลยครับ ในกรอบข้อความถามยืนยันที่แสดงขึ้นมา แตะติดตั้ง แล้วรอสักครู่เพื่อให้ระบบทำการติดตั้ง เมื่อการติดตั้งสำเร็จเรียบร้อยให้แตะเสร็จ มาถึงตรงนี้ขั้นตอนการติดตั้งก็สำเร็จเรียบร้อยพร้อมใช้แล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปตั้งค่าและใช้งานกันครับ ให้เพื่อนๆเปิดแอป Fine Lock ในหน้าจอหลักของแอป เพื่อนๆจะเห็นโมดูล RigiStar แสดงขึ้นมาให้ใช้งานแล้วครับ ให้แตะเลือกได้เลย ในกรอบข้อความถามยืนยันที่แสดงขึ้นมา แตะ Open Anyway การทำงานของ RigiStar จะเริ่มขึ้น ให้รอสักครู่ จากนั้นในหน้าจอ Permissions for RigiStar ที่แสดงขึ้นมา เพื่อขออนุญาตเกี่ยวกับการแจ้งเตือน ซึ่งการขออนุญาตนี้จะแสดงขึ้นมาในการเปิดใช้งานครั้งแรกเท่านั้น ครั้งต่อไปไม่ถามแล้วครับ โดยในการขออนุญาตนี้เพื่อนๆสามารถเลือกที่จะให้อนุญาตหรือไม่อนุญาตก็ได้นะครับ ไม่ว่าเลือกแบบไหนเรายังคงใช้งาน RigiStar ได้ตามปกติครับ ให้เพื่อนๆแตะ Continue ในกรอบข้อความถามยืนยันที่แสดงขึ้นมา เพื่อนๆสามารถเลือกอนุญาตหรือไม่อนุญาตก็ได้ครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกอนุญาตนะครับ จากนั้นหน้าจอหลักในการตั้งค่าของ RigiStar จะแสดงขึ้นมา โดยมีตัวเลือกการตั้งค่า 5 รายการ ในคลิปนี้เราจะไปดูในส่วนของการแตะด้านหลังเครื่องเพื่อสั่งงานกันครับ ให้เพื่อนๆแตะ Back Tap Action ในหน้าจอการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา ให้แตะเพื่อเปิดสวิตช์เพื่อเปิดการใช้งานในส่วนของการแตะด้านหลังเครื่องครับ ถัดลงมา Event Detection Notification เมื่อเปิดสวิตช์นี้ทุกครั้งที่เราแตะด้านหลังของตัวเครื่อง จะมีกรอบข้อความเล็กๆ Double Tap แสดงขึ้นมาให้ทราบว่า ตอนนี้มีการแตะด้านหลังของเครื่องนะ ในการตั้งค่าการใช้งานการแตะด้านหลังเครื่องเพื่อสั่งงานนั้น เราสามารถเลือกการแตะแบบ 2 ครั้ง หรือแตะแบบ 3 ครั้งได้ครับ โดยทั้ง 2 แบบจะมีวิธีและรายการตั้งค่าที่เหมือนกัน ถ้าต้องการตั้งค่าสำหรับการแตะ 2 ครั้ง ให้เลือก Double Tap ถ้าต้องการตั้งค่าสำหรับการแตะ 3 ครั้ง ให้เลือก Triple Tap เราไปดูที่การตั้งค่าสำหรับการแตะ 2 ครั้งกันก่อนครับ ด้วยการแตะเลือก Double Tap ตัวเลือกการตั้งค่าจะแสดงขึ้นมา โดยสามารถตั้งค่าได้ 8 แบบเลยครับ แบบแรกนั่นคือการปิดการใช้งาน เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่า ถ้าจะปิดการใช้งานก็ปิดสวิตช์การแตะด้านหลังเครื่องไปเลยก็ได้นี่นา ไม่ได้ใช้จะมีตัวเลือกนี้ไว้ทำไม สาเหตุที่มีตัวเลือกนี้ก็เพื่อให้เราเลือกใช้ได้ว่า จะใช้การแตะ 2 ครั้งหรือ 3 ครั้งหรือไม่นั่นเองครับ เช่น เมื่อเราเปิดใช้คุณสมบัติการแตะด้านหลังเครื่อง แต่ต้องการใช้เฉพาะการแตะด้านหลังเครื่อง 3 ครั้ง ไม่ได้ต้องการใช้แบบแตะ 2 ครั้ง ก็สามารถเลือก None ได้นั่นเองครับ แบบที่ 2 Take and Share Screenshot ทำการจับภาพหน้าจอและแชร์ แบบที่ 3 Access your Google Voice Assistant คือการเปิดการทำงานของ Google Voice Assistant ขึ้นมานั่นเองครับ แบบที่ 4 Start Pop-up Window ตัวเลือกนี้น่าสนใจมากครับ เพราะสามารถย่อหน้าจอแอปที่เราใช้งานอยู่ให้เป็นแบบ Pop-up เปิดใช้งานแอปแบบ Multitasking นั่นเองครับ แบบที่ 5 Show Notifications เปิดหน้าจอรายการแจ้งเตือน แบบที่ 6 Show Recent Apps เปิดหน้าจอรายการแอปที่เราเปิดใช้งานอยู่ ให้เราสามารถแตะเพื่อสลับแอป หรือปิดแอปได้ครับ แบบที่ 7 Back Button ใช้แทนปุ่ม Back บนตัวเครื่องนั่นเองครับ แบบที่ 8 Open App เปิดแอปที่ต้องการ เมื่อเราแตะบนคำสั่งนี้ รายการแอปทั้งหมดในเครื่องจะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราเลือกเปิดได้เลยครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกเปิดแอป Line นะครับ เมื่อตั้งค่าสำหรับการแตะ 2 ครั้งเรียบร้อยแล้ว เราไปตั้งค่าสำหรับการแตะ 3 ครั้งกันครับ ด้วยการแตะ Triple Tap แล้วแตะเลือกการทำงานที่ต้องการได้เลย ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือก Take and Share Screenshot เพื่อจับภาพหน้าจอแล้วแชร์นะครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วเราไปทดสอบการใช้งานกันครับ เริ่มกันที่การแตะด้านหลัง 2 ครั้ง เพื่อนๆจะเห็นว่าแอปที่เราตั้งค่าเอาไว้เปิดขึ้นมาทันที โดยมีกรอบคำว่า Double Tap แสดงขึ้นมาตามที่เราเปิดสวิตช์ Event Notification Detection นั่นเองครับ และเมื่อแตะ 3 ครั้งก็จะเป็นการจับภาพหน้าจอพร้อมแชร์ทันทีง่ายๆแบบนี้เลยครับ เราไปดูการทดสอบการใช้งานการตั้งค่าในแบบอื่นๆกันครับ เริ่มกันที่แบบที่ 3 Access Your Google Voice Assistant เปิดการทำงานของ Google Voice Assistant เพื่อให้เราสั่งงานด้วยเสียง หรือสอบถามข้อมูลด้วยเสียงได้ทันที แบบที่ 4 Start Pop-up Window ย่อหน้าจอแอปที่เราใช้งานอยู่ให้เป็นแบบ Pop-up เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้หน้าจอถูกย่อเรียบร้อยแล้วครับ สามารถใช้งานแอปแบบ Multitasking ได้อย่างสะดวกคล่องตัวและรวดเร็ว แบบที่ 5 Show Notifications เปิดหน้าจอรายการแจ้งเตือน ให้เราตรวจสอบรายการแจ้งเตือนได้ง่ายๆเลยครับ แบบที่ 6 Show Recent Apps เปิดหน้าจอรายการแอปที่เราเปิดอยู่ เพื่อให้เพื่อนๆสามารถแตะสลับแอป หรือปิดแอปที่ไม่ต้องการได้เลยครับ และแบบที่ 7 Back Button ใช้แทนปุ่ม Back ให้เราย้อนกลับไปยังหน้าจอก่อนหน้าได้ง่ายๆเลยครับ ด้วย RigiStar จากนี้ไปเพื่อนๆก็สามารถแตะด้านหลังเครื่องสมาร์ทโฟนจาก Samsung 2 ครั้งหรือ 3 ครั้งเพื่อสั่งงานต่างๆได้อย่างง่ายดายสะดวกและรวดเร็วแล้วครับ เพื่อนๆสามารถไปติดตั้ง ตั้งค่าและใช้งานกันได้เลยนะครับ ในคลิปหน้าเราไปดูการตั้งค่าอื่นๆของ RigiStar กันต่อครับ เพื่อนๆสามารถติดตามข้อมูลใหม่ๆในการใช้งาน Android ได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ